โรงเรียนกฤษณา ตั้งอยู่เลขที่ 80/1 หมู่ที่ 3 ตำบลกฤษณา อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีข้าราชการครูจำนวน 14 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ปีการศึกษา 2566 ภาคเรียนที่ 1 มีนักเรียนจำนวน 135 คน ภาคเรียนที่ 2 นักเรียนเพิ่มขึ้น มีจำนวนนักเรียน 138 คน การดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้น 10 เพิ่ม SPB1 plus 10 บริหารจัดการสู่ความสำเร็จ 1. เพิ่มนักเรียนดีศรีสุพรรณ 2. เพิ่มคุณภาพของนักเรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 3. เพิ่มศักยภาพนักเรียนในการอ่านการเขียนและคิดเลข 4. เพิ่มการเตรียมความพร้อมเด็กปฐมวัยอย่างมีคุณภาพ 5. เพิ่มความปลอดภัย โอกาส ความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 6. เพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและผลการทดสอบระดับชาติ 7. เพิ่มการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านอย่างเป็นรูปธรรม 8. เพิ่มความเข้มแข็งระบบการนิเทศและระบบการประกันคุณภาพการศึกษา 9. เพิ่มการบริหารจัดการที่เน้นการมีส่วนร่วม 10. เพิ่มขวัญกำลังใจ สวัสดิการ และความก้าวหน้าทางวิชาชีพอย่างเสมอภาคและเป็นธรรม ผลงานในปีการศึกษา 2566 ด้านสถานศึกษา ได้รับตราบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประถมศึกษา ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รอบที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ถึง 2568 ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปีพุทธศักราช 2566 ปีที่ 2 ติดต่อกัน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 การจัดทำหนังสือเล่มเล็กจากผลการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา จัดตั้งหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ด้านผู้บริหารได้นำเสนอผลงานกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ผู้บริหารสถานศึกษา ระดับคุณภาพดีมาก การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การนำเสนอผลงานและการประกวดแข่งขันกิจกรรมการเรียนรู้ ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ระดับภูมิภาค เป็นต้นแบบผู้บริหารที่เป็นเลิศด้านการศึกษาและสนับสนุนการจัดการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต1 ปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 เป็นผู้ที่ผ่านการพิจารณาได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2566 ได้รับการคัดเลือกปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรมคุรุชนคนคุณธรรม ประจำปีพุทธศักราช 2566 ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับเขตตรวจราชการ ด้านครู 1. นางพิมพรนวมทอง เป็นผู้ที่ผ่านการพิจารณาได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทครู โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2566 ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การจัดทำหนังสือเล่มเล็กจากผลการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 2. นางสาวสรินทร์คำเกลี้ยง เป็นผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการเรียนการสอน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2566 ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประจำปีพุทธศักราช 2566 ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับดีเยี่ยม ประเภทนวัตกรรมด้านการเรียนการสอน ระดับเขตตรวจราชการ 3. นางสาวภัทรพร ลอสุภูล ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียน เข้าแข่งขันการอ่านจับใจความ เนื่องในกิจกรรมวันภาษาไทย ปีพุทธศักราช 2566 ด้านนักเรียน เด็กหญิงนลินีบุตรน้ำคำ เด็กหญิงวิยดาอ่อนศรี เด็กหญิงณัฐธิดาปิ่นสุข ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2การจัดทำหนังสือเล่มเล็ก จากผลการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เด็กหญิงปนัดดาปิ่นสุข นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้รับรางวัลครอบครัวคุณธรรมระดับอำเภอ เด็กหญิงสุธีการไกรแก้ว ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต1โดยเข้าร่วมการแข่งขันอ่านจับใจความ เนื่องในกิจกรรมวันภาษาไทย ปีพุทธศักราช 2566